เกมพลิกเฉยเลยเมื่ออยู่ดีๆนะครับทาง Netflix ประกาศลดราคาค่าสมาชิกนะครับผมสำหรับแพ็กเกจพื้นฐานหรือว่า Basic Plan นะผมลดจาก 279 บาทลงเหลือ 169 บาทเท่านั้นนะผมรายละเอียดจะเป็นยังไงก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้กันนะครับหลังจากก่อนหน้านี้นะครับผมมีข่าวว่าทาง Netflix นะจะเริ่มเข้มงวดนะครับผมสำหรับคนที่แชร์บ้านกันนะแล้วเขาไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยเขาจะเก็บตังค์เพิ่มนะผมกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยเริ่มแบบอยากจะไม่ใช้ Netflix กันแล้วถ้ามีการจำกัดกันแบบนี้ก็จะไปดูค่ายอื่นกันนะครับผมแต่ว่าวันนี้อยู่ดีๆนะฮะทาง Netflix แก้เกมมาประกาศลดราคาค่าสมาชิกแบบ Basic Plan หรือว่าสมาชิกแบบพื้นฐานนะครับผมจากเดิมเนี่ยที่เขาเก็บกันอยู่เดือนละ 279 บาทนะผมปรับลงเหลือเพียงแค่ 169 บาทแถมปรับเพิ่มให้เป็นความชัดแบบ 720p นะผมจากเดิมที่ให้แค่ 480p นะผมแต่สามารถดูได้เพียงแค่ 1 จอเท่านั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดูทางมือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์หรือว่าทีวีดูได้หมดนะผมในความละเอียด 720p ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมสำหรับราคา 169 บาทต่อเดือนและแบบดูได้ระดับ HD นะครับผมถึงจะไม่ใช่ Full HD แต่ความชัดระดับ 720p เนี่ยดูในทีวีก็ภาพก็โอเคนะครับผมไม่ได้น่าเกลียดเลยก็เรียกว่าเป็นการซื้อใจลูกค้านะผมเป็นการดึงสมาชิกเนี่ยให้ยังอยู่กับ Netflix อยู่นะครับไม่ให้ย้ายไปค่ายอื่นนะผมซึ่งค่ายอื่นเนี่ยเขาก็มีหนังหรือว่ามีคอนเทนต์ที่น่าสนใจต่างๆแล้วก็ราคาไม่ได้แพงด้วยก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปแพ็กเกจ Netflix กันอีกรอบนะครับผมว่าตอนนี้เขามีแพ็กเกจอะไรบ้างนะผมเริ่มจากแพ็กเกจแรกนะครับผมแพ็กเกจถูกสุดนะครับผมชื่อว่าแพ็กเกจมือถือนะผมเดือนละ 99 บาทนะครับผมความคมชัดระดับ 480p นะครับดูได้ผ่านทางมือถือหรือว่าแท็บเล็ตนะผมได้แค่ 1 จอแพ็กเกจต่อมานะครับแพ็กเกจพื้นฐานค่าบริการ 169 บาทต่อเดือนนะความละเอียดอยู่ที่ 720p นะผมดูผ่านได้ทั้งมือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์แล้วก็ทีวีนะครับผมแต่ว่าดูได้ครั้งละ 1 เครื่องเท่านั้นนะผมแพ็กเกจต่อมานะครับแพ็กเกจมาตรฐานค่าบริการรายเดือนอยู่ที่ 349 บาทความคมชัดระดับ 1080p หรือว่า Full HD นะครับผมรับชมผ่านทางมือถือได้แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์แล้วก็ทีวีนะครับผมและสามารถดูพร้อมกันได้ถึง 2 เครื่องพร้อมกันและแพ็กเกจต่อมานะครับผมแพ็กเกจพรีเมียมซึ่งเป็นแพ็กเกจที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะครับผมค่าบริการรายเดือนอยู่ที่ 419 บาทนะครับผมความละเอียดอยู่ที่ Ultra HD หรือว่าระดับ 4K นะครับผมแล้วก็ HDR สามารถดูได้ทั้งทางมือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์แล้วก็ทีวีนะครับผมและสามารถดูพร้อมกันได้ถึง 4 เครื่องนะครับพร้อมกันได้เลยก็นับเป็นข่าวดีนะครับผมสำหรับแนวทางนะที่ Netflix มีการปรับลดราคาค่าบริการรายเดือนลงนะครับผมไม่แน่นะครับอาจจะมีการปรับลดค่าบริการสำหรับแพ็กเกจอื่นๆต่อมาก็เป็นได้นะผมเราสามารถ feedback นะครับผมไปทาง Netflix ได้นะเขาก็จะมาอ่านคอมเมนต์หรือว่าเขาจะดูกระแสอยู่เรื่อยๆนะครับผมถ้ากระแสไปในทางไหนเขาก็จะพยายามดึงลูกค้ากลับมาอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้บ้างนะครับผมสามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ